นักมวยชาวไทยในมังงะกับญี่ปุ่น มีคนเก่งกี่คนบ้างที่ผมว่าเก่งบ้างไหมนี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับ เริ่มคนแรกกันเลยนะครับ จิมมี่สีฟ้าจากเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน ก็คือเป็นนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทประเทศไทยอ่ะแล้วก็มีฝีมือที่ร้ายกาจมากจนขนานนามว่าเขาทรายกาแล็กซี่หมายเลข2ของเมืองไทย แต่ก็พ่ายแพ้กับมิยาตะและแน่นอนว่าพร้อมกับรอยแผลที่หน้าของเขาด้วยแน่นอน และหลังจากนั้นก็มีผู้ท้าชิงทั้งหมด 5 คนที่จะมาสู้กับเขา แต่หลังจากสู้กับเขานั้นก็คือสภาพนี่คือสู้ต่อไม่ได้เลยคือชกมวยไม่ได้แน่นอนแน่นอน พอมาในตอนที่สู้กับฮิปโปหรือพระเอกของเรานั่นแหละแน่นอนว่าก็ต้องสู้สูสีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ฮิปโปก็สามารถแก้ทางได้แหละครับ สุดท้ายก็ต้องแพ้อยู่ดีแหละครับ เพราะพระเอกก็พระเอกอยู่ดีนั่นแหละ คนต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ สามารถสินธุ ความเก่งกาจของเขาเนี่ยก็มาจากพรสวรรค์กับความมุ่งมั่นแน่นอนครับ แน่นอนว่ามีคนสอนก็คือครูมวยชาวไทยชื่อธนกรอมรัตนะ คนเดียวที่ทำให้วิชาแก่เขาในขนาดนั้นน่ะก็คือครูธนากรน่ะทราบว่านั่นก็แค่เป็นเพียงคำถ่อมน้อมถ่อมตัวเท่านั้นแหละแน่นอนว่าเขาก็เริ่มมีบทตั้งแต่เล่มที่ 27 ของในภาคต่อของคุณชายพันโซด้วยนะครับแน่นอนว่าความเก่งของเขาเนี่ยปูบทไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องแน่นอนก็ถือว่าเป็น last boss ของเรื่องก็ว่าได้แน่นอน เนื่องจากความเก่งของเขาทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเตะนั้นว่าต้องแรงอยู่แล้วแน่ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมเอาละคนต่อไปผมจะพูดก็คือ สิงห์ศักดิ์สอคิงริเวอร์เป็นนักมวยที่ขี้โกงที่สุดก็ว่าได้นะครับ แต่ฝีมือนี่ถือว่าจัดในระดับพระกาฬเลยทีเดียวเชียวแน่นอนแต่เขาก็ต้องชอบเล่นตุกติกซะมากกว่าจะใช้ฝีมือนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีบทในภาคต่อของคุณชายพันโชด้วยนะครับ ถึงจะเหลี่ยมเยอะแต่พี่แกเนี่ยฝีมือของจริงนะครับ ไม่ใช่ย่อยนะ ถึงจะเจ้าเล่ห์แต่ฝีมือนี่ของแท้ๆขนาดแท้เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย คนต่อมาก็คือ ช้างน้อยจักรพงศ์ตัวละครที่ขยายความร้ายกาจของมวยไทยได้ให้ผู้อ่านรับรู้แน่นอนครับ เพราะขนาดอ้วนชุยไม่ซ้อม งานก็ล้มเหลว แต่ว่าทำให้พระเอกของเราเนี่ยโคฮันโอ้ยใช่แต่คือโคฮันนาตาเนี่ยกว่าจะชนะได้นี่ก็ลำบากกว่าที่คิดไว้เสียอีกนะครับ ถึงตัวจะไม่ได้ซ้อมก็ตามเถอะนะ แต่ร้ายกาจแน่นอนว่ามีพิษสงแน่นอนเนี่ยคือถึงจะไม่ได้ซ้อมก็ตามเถอะนะครับ นั่นแหละครับ คนนี้ก็คืออากาศแจ่มใส เป็นคู่ปรับของอาภาชัย เป็นนักมวยไทยเหมือนกันแน่นอนครับ และเขาก็ได้สมญานามว่าจักรพรรดิปีศาจแห่งวงการมวยไทยใต้ดิน เอาจริงนะของอาภาชัยนี่ไปทางด้านดีๆ แต่ของอากาศแจ่มใสนี่ไปทางด้านชั่วร้ายหน่อยนะครับ แต่ในงั้นเขาก็มีเกียรติของเป็นนักมวยอยู่ดีนั่นแหละครับ คือให้เกียรติกันและกันครับ แน่นอนว่าตอนสู้กันนี่ก็ต้องดูเดือดแน่นอน ถ้าอยากเห็นเป็นอนิเมะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าก็นั่นแหละครับ รอดูอย่างเดียวเลยครับ คนต่อมาก็คือธีรวิทย์โคขิน เป็นวายร้ายผู้ใช้ วิชามวยไทยโบราณในการต่อสู้ อย่างเช่น ยันเอราวัณหักคอเอราวัณ และหีรันม้วนแผ่นดิน ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 29 ซึ่งต้องสู้กับเคนจิของพระเอกในเรื่องเคนจิลูกแกะพันเสือนั่นเองแหละครับผม อาภาชัยหออาภาชัย เป็นหนึ่งในตัวละคร 5 อาจารย์ของเคนอิจินั่นเองนะครับ ถึงดูเขาจะออกหน้าตาตลกตลกติ้งต้องติ้งต้องก็ตามเถอะครับ แต่นอกว่าเขาเป็นครูให้กับเคนอิจิ ปกติจะเฮฮาตลกใช่ไหมที่ผมพูดไปข้างต้น แต่พอเอาจริงๆแล้วก็นะฝีมือนี่ของจริงขนาดแท้เลย คือแบบไม่ต้องสงสัยว่าทำไม อากาศแจ่มใสถึงชมว่าอาภาชัยนี่แหละเก่งเลยแหละ เก่งของจริงเลยแหละ
หรรษาศิษย์นายขนมต้ม จากเรื่องมาโมรุคิกบ็อกเซอร์ หรรษาเป็นเจ้าของลายสักเสือดาวบนหน้าอกและก็นอนว่าเป็นลูกศิษย์เอกของนายขนมต้ม มวยไทยในตำนาน ด้วยประวัติการชกทั้งหมด 2,005 ครั้ง ชนะ 2,500 ครั้ง เอาชนะแชมป์โลกตั้งแต่ 10 ขวบนั่นเองนะครับผม เป็นผลงานของอาจารย์ยูเอะ
ทามาโกะผู้วาดคินิคุแมนจอมพลังนั่นเองครับ นั่นแหละก่อนจะมีผลงานเขาก็วาดเรื่องนี้ก่อนแล้วครับ จากมาโมรุคิกบ็อกซิ่งนี่แหละครับคิกบ็อกเซอร์ครับนั่นแหละขอโทษครับที่พูดผิดคนต่อไปน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วครับผม9 ล้านวงสวักยอดนักมวยไทยโบราณที่ฝึกตั้งแต่ 8 ขวบแน่นอนก็มีเพื่อนเป็นชาวพม่าที่แบบเสียงดังโวกเวกโวยวายนะครับ คือ9ล้านเนี่ยก็เก่งตั้งแต่เด็กนะครับ ฝึกมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ 8 ขวบแน่นอนว่า9ล้านนี่ก็ถูกเชิญชวนด้วยรามาธิบดีที่ 13 นั่นเองครับ ข้อขอให้ชนะเคนกันได้ไหมแน่นอนว่า9ล้านก็รับคำปากต่อปากแน่นอนครับ ก็คือได้กลายเป็นบริการของรามาธิบดีที่ 13 นั่นเองครับ แน่นอนว่า9ล้านนั้นก็เห็นจุดอ่อนของมวยไทยที่ไม่ได้ใช้หมัดเลยสักครั้งเนี่ย จึงไปฝึกมวยสากลนะครับ9ล้านชอบอ่านเกมและทักษะของผู้ต่อสู้เสมอ และประเมินรูปแบบตลอดเวลาภายใต้หน้าตาที่นิ่งสงบนั่นแหละครับ แน่นอนว่าก็ทำให้คนอ่านเนี่ยก็รู้สึก ทำไมมันอ่านสีหน้ายากจังวะ ก็ประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่าจะทำอะไรเนี่ย9ล้านเนี่ย ก็ต้องคิดเสมอว่ามันเป็นยังไงวะคนแบบนี้เป็นยังไงนั่นแหละครับแน่นอนว่า9ล้านนี่ก็มีความสามารถมากพอที่จะเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งมากเลยครับในเคนกันอาซูล่าเนี่ยจริงๆครบ 32นะครับไม่ตาบอดก็นั่นแหละครับผมนั่นแหละ เอาละครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าใครได้ฟังที่ผมพูดไว้ก็ อาจจะไม่ชินหูก็ได้เพราะผมเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องผมหน่อยนะครับ พอดีผมก็เพิ่งพูดไปครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็กราบขออภัยที่มาที่นี่นะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม